เลือก ของสิทธิไทย 97 ทุกท่านครับ
ประธาน
วันนี้
ที่ปรึกษา
ครอบครัวมาลาหอมนะครับ
กำลังอวยพร
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง
ให้กับ ผู้เกิดนะครับทั้งสามท่าน
ที่มีโอกาสต้อนรับพวกเรา
วันนี้ฉลองวันเกิด
นะครับ ครับก่อนที่จะ
ให้กับทั้งสามท่านครับ
อวยพรนะครับให้พรกับพวกเรานั้นก็ขอ
คุณประภาพรต่อติด
พูดความในใจสักนิดนึงนะครับ ครับพอได้ทราบข่าวว่าพวกเราจะมาใช้สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นนะครับเกรงว่าจะอำนวยความสะดวกให้พวกเราไม่ได้เต็มที่นะครับ ครับอย่างไรก็ตาม
คุณวรพจน์ดวงเนตร
เราก็เต็มใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะมากี่วันทุกวันทุกวันนะครับ
คุณบัวทอง
จะมาเป็นหมู่คณะมาเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกเวลา ครับอย่างไรก็ตาม ต้องขออภัยในการที่ท่านไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตก ท่านขับรถมาก็ รถของท่านก็อาจจะเปื้อนฝุ่นเปื้อนโคลนไปบ้างนะครับ วันนี้ขออภัย อีกทั้งสถานที่ก็ จะอำนวยความสะดวกให้พวกเราไม่ได้เต็มที่นะครับ แต่เราก็เต็มใจ ที่จะบริการให้กับพวกเรา อย่างสุดความสามารถนะครับ ให้พวกเราได้รับความสะดวกสบาย เรารับความสนุกสนานนะครับ สมกับที่พวกเราอยากจะมานานๆครั้งหนึ่งจะได้มาที่นี่นะครับ ครับ พอถึงวันนี้นะครับ ก็รู้สึก ตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าไม่คิดว่าท่านเลขาท่าน ได้เตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างเซอร์ไพรส์นะครับ ให้พวกเราได้ตื่นเต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่โน่นนะครับ
เลขา
Relax Family นะครับ จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีมิตรไมตรีก็ยังเหมือนเดิมรักกันไปนานๆนะครับ
โนเนตรธรรมวิชิต
ก็ขอให้จดจำคำนี้ไว้นะครับ พวกเรา ก็คิดว่า เราปฏิบัติดีอยู่แล้วนะครับ ก็มีแต่คณะรีแลกซ์พวกเราเนี่ยนะครับ ไปงานไหนก็ พร้อมหน้าพร้อมตากัน วันนี้รู้สึกจะขาด ทาง คุณประสิทธิ์กับภรรยานะครับ แล้วก็คุณ ใครคือศักดานะครับที่ไม่มานะครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มีภารกิจก็ไม่เป็นไรครับ ครับสำหรับการจัดงานวันนี้นะครับ 4 ท่านนะครับที่เกิดในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเดือนพิเศษนะครับ เดือนพิเศษนะครับ เดือนตุลเดือนตุลาคม ก็ดูหน้าดูตาแต่ก็ทั้ง3ท่านทั้ง4 ท่าน
ทั้งหมด 4 ท่านนะครับ แต่ท่านประธานเนี่ยมาแทน
ก็ไม่คิดว่าจะมีอายุถึง
คุณ ศักดากุแก้ว
เลข 8ใช่ไหมครับ ก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว
ก็รวมทั้ง 4ท่านพอดี
นะครับ 7ถึง7แล้วครับ7ใช่ไหม โอ้เลข7นะครับ พูดเผื่อไว้อีก10ปีนะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละครับก็อย่าเพิ่งแก่นะครับ ครับ สิ้นปีหนึ่งก็ลุ้นอีกทีหนึ่งว่า เรา จะมีโอกาส ให้เพื่อนจัดงานวันเกิดให้ไหมนะครับ ก็ลุ้นทุกปีทุกปีทุกๆท่านรวมทั้งผมด้วยนะครับก็ลุ้นนะครับ ก็ดีใจที่พวกเรา รักษาสุขภาพนะครับ รักษาตัวเอง ให้ได้มาพบปะเพื่อนฝูงทุกๆปี แล้วก็ให้ไปทุกปีเรื่อยๆจนกระทั่งอายุถึง100 ปีนั่นแหละครับ ผมก็จะคอยเฝ้าดูพวกเรานี่แหละครับ ด้วยเหมือนกัน
คอยมาให้พรอยู่อย่างนี้
ครับ เราอายุมากขึ้นก็อายุก็เหลือน้อยลงผมก็เคยกล่าวอย่างนี้ไว้นานแล้วนะครับ มีอายุมากขึ้นอายุที่เหลือก็เหลือน้อยลงนะครับ แล้วเราก็เป็นผู้ใหญ่ผู้อาวุโสมากขึ้น ก็ให้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ ต่อครอบครัว ต่อสังคม ต่อเพื่อนๆเรา ก็ขอให้พวกเรารักกันเป็นนานๆนะครับอย่าเพิ่ง จากกันไปนะครับโดยไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับ ให้รักกันไปที่ไหนก็ไปด้วยกันร่วมเดินทางด้วยกัน วันที่25 26ไม่ติดอะไรก็คงได้เดินทางไปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ท้ายที่สุดนี้ในวันอันเป็นมงคลนี้นะครับ ผู้ที่เกิดในเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านและครอบครัวของท่าน จงประสบสุขสวัสดิ์วิวัฒนมงคล เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายมีความสุขใจ ร่ำรวยเงินทอง มหาศาลนะครับ พุทธังขอให้มีเงินเต็มกระเป๋าทุกวันทุกวันทุกวัน ธัมมัง ทองขึ้นบาทละ60,000 กว่าบาทก็ขอให้ท่านได้ ตามสมความปรารถนานะครับสังฆัง ขอให้พวกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง มีข้าทาสบริวารต้องการสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ แล้วก็ ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปีนี้และเรื่อยๆไปครับขอบคุณครับ
ก็เป็นคำอันมงคลอย่างยิ่งนะเราฟังทีไรเราก็ ชื่นใจนะคะแล้วก็มีกำลังใจต่อไป ตอนนี้เราขออนุญาต
ท่านเลขาสรุปนะครับ
ลดบทบาทท่านทำหน้าที่แทน ศักดานะคะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านอวยพรให้ลูกบ้านขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวค่อยฟังท่านประธาน กล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ